อืมได้
อื้อหือ
อืม
ตกเกิน
อืม
จ้างเปิด อย่างละ5 ใบ
สอง สอง
ยังต่ำมือ
กันไว้ก่อน ยังละสิ
ถ้านิ่งแล้วเปิดเลย
อืมไปดู
เอาเสียเปิดเลยเปิดง่าย
โอ
โอ้
ห้าหก้
ย
สองแหละ
โอ้ใคร มาดีเถอะวะ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อย่าสั่นแม่
ห้าห้าเดี๋ยว
ตาแดดพอดีพอดี
ห้าห้าหก
ให้กินก่อนเถอะเดี๋ยวก็ปัดปูดคือเขา หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปนี่เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หากับสอง
หก
ไปลูกขยันนะฮะ
นั่นแหละนั่นแหละเสียว่าแล้วเมื่อกี้2 เม็ด
สอง สองห้าสาม
รักห้าเอ๊ะตามห้าเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
11,000ไปตามห้า ไป
ขายหกก็ได้วะ
5 ใบ อันนี้6 ใบ สี่ไงสี่ห้ามันขาดอยู่
สามสอง
อ่ะ เอา ได้เล่น
ชม
โอ้หกมาตัวแรกเลยหกกับห้าอีหลี
อ้าว
อืมฮึ
เต็มปอด
653
ห้าสามถือก้อนโมเลยไปจับยาหาสามสองอยู่
อย่าไปจับอย่าไปจับ <laughs> 5 2 3
เต็มปอดเลย
5 3 2เขานั่นน่ะ
11,000
นู่นกินได้5 2กักกักมาคืน5ต่ำกินไปกินได้แค่นั้นแหละ
นั่นคืน
อืม
11,000สองมา สองมาเลย20,000
อย่างสองสอง
บ่เกี่ยวกับเจ้าดอก
อ่ะ
เอาไปหาส่งเอาไป
หาสูง
โอ้ขอบคุณครับ5ใบนะ
อืม
หกห้าเท่าไหร่ก่อนหกห้า
6 5 6ใบ
หกใบ
6 7 8 9 10อ่ะ
เอานี่เอานี่เอาไปสักก่อนไอ้
20,000 1 2
6 สูงบ่
สี่ใบละสี่ใบละเดี๋ยว
3 4
เออ4ใบใช่ไหม
9 10อ่ะ
สี่ใบ เหลืออีก12,000หนึ่งสอง อันนี้สองใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยเอา ครบหกห้า
แล้วก็6 สูง5ใบ
เอา
หกสูงห้าใบอ่ะเดี๋ยวเอาน้ำทางบนมาก็ได้
15,000 เอาทางนี้บ่
ทางบนใจมาเลย 20,000
อันนี้
20,000
ทั้งหมดนะ
20,000 2 3 4 5 8 9 10 หมื่น3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะอีกห้า
ไม่ผม
เสียเอาไป5,000เนาะ
อ่ะมา5,000
1 2 3 4 5จบ
เนี่ย
เนี่ย
โอ้เจ๊ทำดีมากครับ
เขย่าเตะหกมาตัวเนี่ย
ตัวเก่าละ
เอ อ มีไปใช้ อะไร
1 2 3 4
หก ใส่ยามาหกสูง
เนาะไม่ตัวเก่าเหมือนเดิมมันเนี่ย
เอา
หืม
หกสูงมา
ชอบอะไรก็ใส่เอาตัว
หืม เอาแก้ตามที
เขย่าคอยแล้วก็เลย
อ่ะตาม
เนี่ยตัวนี้บุญหน่อยเนี่ย
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย ตามทีดิ
ใส่ต่ำบ่
มันจะเป็นตัวเดิมหรือเปล่า อ่ะ
ติ๊ก
เต็งหกนี่ขอ ไปกักหกต่ำได้ไหม
ได้หมดแล้ว
อ่ะไป
หกสาม
ทำไม่อั้น
เท่าไหร่ครับนี่เท่าไหร่ครับ
เหมือนนะ
10,000นะไป หกต่ำไว้
เอาเสียไปเลย จะเหมาไหมล่ะต่ำอ่ะ
เอาไหม
แต่3ต่ำอันตรายนะ อ๋อถ้านิ่งแล้วเปิด
เอาเปิดเลย
เอา
ไง
มาเลย
หกไหม
หกสามเอี่ยว
อ้าวเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อันตรายอีหลี
มาตามหน่อย
10,000
บ่ได้บ่เสียหรอกให้เขาเจ้าจ่ายหยิบไปหยังมันถูกเบิด
มัน
โอ้โห
อื
สูงไม่มา
ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะต้องตามตัวเก่า
สิบ
ต้องมีเป็นของเราบ้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะเต็งกัน
อีตำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ 11 12 13อันนี้สามต่ำเนาะ
ครับ
คือขึ้นได้เถอะ
สามต่ำ
จากใบ
กับมือสับสนละ
สามต่ำสี่ใบสาม
สี่
สี่ใบ
สี่ 12
ใบ
สี่ใบ
หนึ่งสองสาม หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12
เอาไปสาม
เอาไป
โอเคมาสามต่ำนะ
จำ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกลูกขยันนี่ดีนะ
อืม
โอ้โหเห็น63แล้วอ่านมาโอ้ยเต็มเต็มมา โอ้ ไม่มีแล้ว6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4ไม่มาแต่ตานี่มา
อืม
จะเริ่มเขย่าคอยเลย
1 2 3
หกคือเก่าละ
4 5ยิงแดง1 2 3 4 5อย่างละ5ใบ
หกสาม
อย่างละห้าใบกันอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7เท่าไหร่เสีย
เราเล่นตัวเดิมเราเนี่ย
10,000บอก
มัน
อ่ะ
มา
นี่
ไปด้วย นี่ด้วย
1 2 3 4 5 6
3 4 5เอาไปไป
7 8เอา
ไปอ่ะนี่เลย
ของพี่8ใบ
ของผม5ที่เดิม
ขอเปิดขอเปิด ยักษ์6เข้าไป10,000
ชม
ชม
5
5
5ขอ5อีกตัวนะ
2
ว่าออกดีเนาะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ยชอบต่ำมากเลยโห
อือหือ
หายเลย
ดอลลี่ดอลลี่เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
เต็งหกก็บ่มี
เรียบร้อย
ออกไปทัวเนาะ
กินบ่ได้ง่ายๆเลย
ไป
เพิ่นเอาลูกคู่มากินได้แล้วบัด
ออกลูกคู่มากินเลยอ่ะ
โน่นโน่นโน่น
กินไม่ได้ง่ายๆเลย
วันนี้เอาจริงเว้ย
อะไรนี่
โอ้ย เจ๊เขย่าดีแท้ว่ะ
ลูกใหม่หรือเปล่าเนี่ย แทงไม่ถูกเลย
ลูกเก่านั่นแหละลูกใหม่เขาก็มา
อ๋อ
นะ
เอาให้ถูกจะได้เงิน ถ้าไม่ถูกก็ไม่ได้เงิน
นะ
ชอบสามว่ะ
มา
นะ
สู้แล้ว
ขวางกันอีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ ห้าเอา
สู้แล้วอย่างละ5 ใบอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า ชอบไม่เหมือนกันมันก็ได้ยักกันเหรอ
มาดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะต่ำไปหมื่นนึง
มาสิ ไป
ใจไม่ค่อยดีแล้ว
ห้าสาม
เอาไป
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเสียหาย ไปใส่ไว้ได้
ต่ำแล้วหมื่นนึง
เดี๋ยวไอ้
หยิบเลยก็ได้ทำยังงง
หยิบไปนะ
หยิบเลย
อันนี้เท่าไหร่
สองใบสี่ต่ำ
สองใบนะตามผิดสองใบ ใส่หกสูง
บาทโท
ต่ำสามห้าใบ
ห้าใบห้าใบ
ใส่หกสูงตัวเดียวเลยอ่ะ
จกมายัง
เก็บไว้ทำไมนั่นเอียว
เอาไปทำไมเอาหมดเลยเนาะ อ่ะ
เออ
ขึ้นไปหมดเลย
ขัดมากๆแล้วอ่ะ
ชอบก็เอาไป
อันนี้เอามาตีต่ำหกไว้
หาไป
อันนี้เท่าไหร่10,000ใช่ไหม10,000
หาไปเด้ออันนี้
อันนี้สองอันนี้สามอันนี้ห้านะ
หก
ห้าสอง
หกเอาไปกับหกหาเลยหกกำอ่ะเออขายตามเลยเฮาอ่ะ
โอเค ไป
ไอ้โรดมีแต่สาม
ชม
สามมาตัวแรกเลย สามกับโย ห้าโอ้
อ่ะสามเอีย
ตาย <laughs> สามกับเอียวมาแล้ว
เอาถูกห้าครับหมื่นหนึ่งนั่นแหละ นับดูเดี๋ยวขาด
นับดูก่อน
เดี๋ยวอันนี้มือหนึ่งมาเนี่ย อ่ะคอยตีขึ้นให้หกต่ำเนี่ย
อ่ะ
ไป
หกต่ำ
เออเจ้าสอบเอาเอง เต็งห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งห้า
เออ
มีห้า หกไม่มา
ห้าสาม
ตำเอียวหาไปเนาะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทีละคนทีละคนถูกเยอะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13
ว่าจะเมาแล้วไม่กล้า
หนึ่งสอง
14 15เอา
ทุนน้อย
สาม
เอียวตำบ่
เอียวต่ำห้าใบ
เดี๋ยวเต็งต่ำ10,000นะ
10,000
สองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอานี่10,000
เท่ากับ 20,000อ่ะ
สาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เต็งต่ำ
แล้วก็
แล้วก็ต่ำสาม
ต่ำสาม
ห้าใบ
ห้าใบห้าสี่20
20,000
สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ 10,000
โอ้เปิดขึ้นเห็นสามกับเอียวเนาะ ใครตัวมาหาให้ก่อย
สี่ห้าหก
เสียหน่อยแน่จังหน่อย
เอาไป
อ่ะบ่เสียแล้วเว้ย
เอจบเอาเขย่า
ได้อยู่ นิดหน่อย
ว่าจะเมาแล้วไม่กล้าไง เห็นเขาชอบกันสองคนก็ไม่อยากขวาง
อืม
บ้า ต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้า ทุนไม่เยอะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด โอ้เสียขยัน 53 เนาะ
สามสี่ ห้า
หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งต่ำ10,000เท่าไหร่54กี่ใบ
ห้าสาม ห้าสี่ 6,000
นะ
50
ชอบสีแดง นี่5,000
ชอบสามต่ำ
นี่ 5,000
สามต่ำ10,000คนเดียว
นี่อีก5,000อ่ะ ไป
อ่ะ63ให้พี่หน่อย
สู้ไม่สู้
ตดออกทีวี
ติง50,000ใส่ห้าต่ำ
โอ้ยเตะลงเลยไปใส่งั้นมันก็
เอา
ห้าตำเลย
ห้าต่ำห้าต่ำเนี่ย
เออ
เอาชม
มันไม่ขาดมันไม่ได้ไม่เยอะ
ชอบสีแดงอ่ะ
สามสี่ห้า
เอียว 63
อืม
เต็ม
คือว่าหาสามเอียวตัวเก่าเนาะ
โอ้จับไม่ได้
เรียบร้อยข่อย
ใบเดียวถูกนะเจอย่าหยิบนะใบเดียวออกทีวีเลย
อ่า
บ่ได้นำหมู่เลย
ห้าต่ำ
นู่น
ต่ำห้านี่คืน
เออเอาไปกินได้เจ้าโอ
คืน
กินเลย
้ บ่ถึกแต่ข่อยผู้เดียวตัวนี้เนาะเนี่ย
อ่ะ
ไม่ถูกแต่แมว
ต่ำ
อืมติดต่ำ
5,000 มาแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก10,000หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสิบ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นะ
ใจอะไรเจนี่30,000
ต่ำ
ต่ำ
อ๋อ
ต่ำเดียว
ต่ำเยอะด้วย
ตำเอียบคนละครึ่ง
20,000
คนละครึ่งเอาคนละครึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
พี่เอามาพี่ สี่บุเห็น
12 13 14 15เอาไป
โอเครู้เรื่อง
ไอ้สามต่ำผม10,000คนเดียว
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ลง สีแดง
อ่ะ
มีสีแดงตัวเดียว จะได้มากเลย
เบิ่งนะ ท้องมัน
เอาเปลี่ยนลูกแล้วเปลี่ยนลูกแล้วตาแรกตาแรกกิน
เดี๋ยวลูกแล้ว
<laughs> เปลี่ยนลูก
ลูกเนี่ยนี่เขายาวอย่าง เขาฟ้าเหือน
ลูกคู่หายแล้ว <laughs> บ้า ลูกใหม่ใหญ่กว่าลูกใหม่ใหญ่กว่าเก่านะ
ได้แล้ว
วัดเต็งสูงให้ก่อน1 2 3 4 5 อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
6 5 3
อืม
ซียูวะ
ไม่น่าอยู่นะเสีย
เต็งหกก่อนก็ได้
ไม่น่าอยู่ดูแล้ว
เขย่าหลัง
1 2 3 4 5เพราะว่าเขย่าแรง
บ่ต้องดีบ่ได้ล่ะ
ห้าใบ
นี่มันเบิดอันนี้ซื่อๆเพราะว่าเออวางลงก่อน
หก
ห้าใบสิ
1 2 3 4
สามสี่ เขาไปบนหมดเลยอ่ะ เราก็เล่นนี่สิ
6 2 6 3ให้พี่นะ
ใบ
อย่างละห้า
เต็งสูง
จุ๋ยเต็งสูง
5,000
เต็งซี่บ่ดีกว่าติ
เอากดมัน555ล่ะ
โอ
อย่างละห้า
้ เอามา
อย่างละห้า
บอกแต่ปากก็ได้แล้วใครจะหมาย
เต็งหก 11,000 ใช่เนาะ ไปใส่ห้าต่ำ ไอริน
โอ้ เอา6ไปใส่5ต่ำ
ให้ห้าต่ำเลย
เปิดเสีย
เอาคายตัวนี้
ขาย
สามอันตราย
อย่างละ5
อย่างละห้า
กับ6 3 6สูงมาทันได้ลงเลยวะ
ใส่ไปเลย
6 3
6 3ก็ต้อง6สูงเหรอมันไม่มีหรอก6 3เอียว
6 3เอียวไง
เอาอ่านงั้นเหรอ <laughs> งั้นก็อย่าไปยักเอียว
เอาไปเถอะนะ 6 สูง
เอา
<laughs> ยักเอียวจะมาใส่6สูงอ่ะเปิดเลยเปิดเลย
ไป
อ๋อใส่6เอียวมันได้หลายกว่าดิ
เอาเปิดเลยเปิดเลยท่านนิ่ง
อ๋อ
เอา
ออกยังจะสิได้เงิน
ชม
มันต้องเอาหาสองเดียวก็สิได้
งัด 6มาดอกหนึ่งนะ
เอียวโอ้ยขายเอียวเอียวมาตัวแรกเลยเอียวกับสองแล้ว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไง้ล่ะ
ห้าโอ หาตามมาอีก
เป็นไงล่ะ
หาสองเดียวจังสิได้เงิน
โดนไปเลย
โอ้โหเปลี่ยนลูกใหม่แทงไม่ถูกเลย
ได้
ลูกมันใหญ่ไงเดายากว่ะ
อันนี้เท่าไหร่นี่
5,000
5,000
5,000กินไป
หกต่ำอะ
อ่ะอันนี้หกต่ำ
อินมา
เดี๋ยวให้ที่ อันนี้
ของข่อยเด้
กางหาต่ำเนาะเดี๋ยวค่อยสอบให้อีก10,000
ห้าต่ำ โอเค
ตัวนี้หาต่ำ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะหาต่ำไป
โอ้ดีก็เล่นเอา
ไอ้เต็งต่ำจะหาพันเนาะ 1
ต่ำ 5,000
3 4 5 1 2 3 4 5ต่ำเอียวเท่าไหร่ก็
ต่ำเอี่ยว5,000
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เนี่ยต่ำเอียว
หวานเจี๊ยบ
โอเค นะหวานเจี๊ยบ
<laughs> บอกว่าชอบเอียวแต่ไม่ยักไอ้ชอบ6 3เอียวไม่ยักเอียวก็
อืม
โอ้ยจิกเนี่ยเขย่าจิกมุมอ่ะมันก็เลยเดายากว่ะ เอาต่ำนี่เหรอวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาต่ำ10,000แล้วก็
หมุนหลายด้วยตาเนี่ย ไป
4 3เอียว1 2 3 4 5
สอง บ่มักได้ตำตาเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บอกเลยว่า ตำบ่มักแต่
ใจเย็นเสียหนึ่งสองสามสี่สี่สามเอี่ยว
เอาไป
สี่สามเอี่ยวเหรอ
หาสี่
เอาไม่รู้ก็ใส่ไปแล้วชอบอะไรก็ใส่เอา
ตีสี่แล้วก็ต้องเน้นสี่ดิ
บอกเลยว่าบ่มักตำนะ
เน้นสี่
ตาย หาไป
สี่หกไป
เออ
สี่หกดีกว่า
โอเคสิจะได้เงิน
ขายเลยสี่ เอ้ยขายตำ
หกสี่ 5,000
ลืมไป หาสามห้าสี่
ขอตอนนี้ขอขายวัวตัวหนึ่งนะ
เอาหมดตัวเดียว
มา
เดี๋ยวให้มันนิ่งก่อน
สี่สูง 5,000เป็นแปลกๆละ
เอาไปหกสี่สาม ห้าสามสี่ห้า
เต็งเลย
นิ่งยัง
เต็งสูงอีก5,000อ่ะ
เออ
ไป
ถ้านิ่งแล้วขอเหมานะเจ้ามือ
ไปเอา
เออ
เอามาเอา
บอกแต่ปากนะ
สู้ไม่สู้
เอวสูงนี่ กินดอกเต็งห้า
<laughs> ไม่เอาเต็งสี่ตัวเดียว
อืม
ที่เหลือผ่าปากเต็งต่ำ
อืม
ขอเปิดนะ
เอาไปเลย
เอา ไปชม
ไม่รู้เลยว่ามันจะโอ้โห 53
ชม
ไม่มีหรอกสี่อ่ะ
หามีจากตัวหา
เอี่ยวดอกแรกก็เรียบร้อยแล้ว
ยันแต่หาละมา
โอ้โห
โอ้ เอี่ยวมาสองตัวเลย
ผ่าปาก ไม่เอาตัวนี้เนาะ
ไม่เอาตัวนั้น
ผ่าปากเต็งต่ำ
ตำสี่ตำสามบ่ถึก
สี่อยู่ไหนอ่ะ
ช่างมันเถอะ
สี่ไม่มีเลย
<laughs>
เสียติงตำเท่าไหร่ก็ เท่าไหร่ติงตำของเจ้านี่วะ
เต็งต่ำดิตัวหนีบของพี่ตัวหนีบ
เท่าไหร่ นี่วะ เท่าไหร่
11,000
11,000
14,000นะ
14,000
อ่านเดี๋ยวนับให้อีก14
อีก14ครับผม
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
แตรงกริ้ว 11,000
คนเดียวเลยเนาะ
1 2 3 4 7 8 10,000
เอา
เท่าไหร่10,000บ่
11,000
2
20,000
25,000
25,000ค่ะ
25,000ค่อย
1 2
อันนี้ตำเอวจากวัด
3 4 5 6 7 8 9
ห้าใบ
ห้าใบ
10
15,000เนาะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่น15,000เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า15,000ไปตำเอียว
3 4 5 อ่ะ
เหลือเต็งตำละ10,000เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000หนึ่งสองสาม
ครับผม
สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบไป20,000ครบ
แต่นี่พูดไม่ได้เลยสี่ไม่มา
ลงมาท่านได้ถืออยู่ไหมโอ
โอ้
ตาย
้